สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับใครที่มี plan นะคะว่ากำลังอยากจะเปลี่ยนเบาะรถยนต์นะคะ วันนี้เนี่ยของแหม่มเพิ่งเปลี่ยนมาเลยสดๆร้อนๆเดี๋ยวแหม่มจะมาเปิดรถนะคะ แล้วก็เอาเบาะรถยนต์ของแหม่มที่เพิ่งเปลี่ยนไปเนี่ยให้ทุกคนดูซึ่งชอบมากเลย เพราะว่า ผิวสัมผัสมันนุ่มมากเลย วัสดุของแหม่มเนี่ยเขาเรียกว่า มูก้านะคะมูก้ามีทั้งหมด แปด สีให้เลือกแล้วเขาก็มีสีด้ายให้เลือกหลายสีมากของแหม่มเนี่ยเป็นสีดำเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าเบาะรถยนต์ที่มันเปลี่ยนมาเนี่ยเป็นยังไงบ้างของแหม่มเปลี่ยนมาจากร้านไอมูกินะคะ นี่ค่ะ เรียบร้อยเปลี่ยนมา สวยมากอันนี้คือดูออกจะเหมือนแบบเป็นสีเทาแต่ว่าจริงๆแล้วมันคือสีดำแต่เข้ากับ รถมากแล้วเขาก็ไม่ได้เปลี่ยนแค่เฉพาะเบาะอย่างเดียวแล้วเขาก็เปลี่ยนตรงนี้ให้เราด้วยเนี่ยตรงเนี้ย เปลี่ยนให้หมดเลย เก็บงานเรียบร้อยมากแล้วก็มีตรงนี้ด้วยตรงนี้นะคะที่เปลี่ยน คือนุ่มมากสัมผัสดีมาก แล้วข้อดีของมูก้าก็คือเขาจะช่วยระบายความร้อนได้ดีมากเวลาที่เราจอดรถกลางแดดนะคะเวลาลงไปนั่งเนี่ยเราก็จะไม่ร้อนตูด <laughs> อ่ะแล้วก็มีอีกจุดหนึ่งนะคะเป็นจุดที่โดดเด่นของร้านไอมูกิก็คือนี่ค่ะรถพีอุสเดี๋ยวมาให้ดู เขาจะมีแอร์แบ็กอยู่ที่เบาะแบบนี้นะคะร้านไอมูกิเนี่ยเขาจะเก็บงานให้เราเรียบร้อยรับรองว่าใช้งานได้เหมือนเดิม อ่าสรุปว่าเปลี่ยนมาเรียบร้อยนะคะชอบมากสำหรับใครที่มี plan อยากจะเปลี่ยนเบาะก็ติดต่อไปที่ร้านไอมูกิได้นะคะแล้วก็เขาก็มีแบบนี้ด้วยมีบริการแบบว่ามาถอดเบาะที่บ้านเราแล้วก็เอาไปทำประมาณวันสองวันแล้วก็เอาเบาะกลับมาใส่ให้เราเหมือนเดิมที่บ้านได้ด้วยนะคะบริการแบบนี้ก็เป็นบริการที่สะดวกสำหรับหลายๆคนเลยไม่ต้องขับรถไปทิ้งไว้ที่อู่นะคะอ่ะถ้าใครสนใจติดต่อไปที่ร้านไอมูกินะเดี๋ยวแหม่มให้ contact ไว้ค่ะ